กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ อยู่ผมโนหนึ่งนะครับผมก็วันนี้มาต่อต่อรุย เออ เราต้องรุยกันวันนี้ เออ มาก็ยังเป็นห้องเดิมฮะแต่วันนี้ผมจะพกใจมาเต็มกระเป๋ากับคอร้อยฮะ เออ มีแต่ใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอละ อย่าให้ตกเลยไปเออไป let's go come on come on ค่อยๆ โอเคฮะ ค่อยๆ ผม ค่อยๆนะใจเย็นเลย ใจร่มๆเลยใจเย็นเลย อืมหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบฮะหวานเจี๊ยบหวานจุ๊บเจี๊ยบมาไหมล่ะเออกระต่ายมาสวยฮะ ผมบอกเลยอะไรคืออะไรมาก็ได้ขอให้มาอย่างเดียว อะไรก็ได้ขอให้มา เออ ยอดของเราวันนี้คือสี่อืม ต่ำๆนะ เออกะไว้ว่าคือสี่แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แต่อยากให้ได้เหมือนกันนะสี่อ่าอาชนี้ <laughs> เอาเรื่องกัน signature โอ้นิ่งเฮ้ยเฮ้ยอย่างนิ่งอะขอละ signature โอเคหุยเจ็ดเลยเหรอ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหนานๆทีพี่จะมาแบบเบิ่มเบิ่มแบบคือรือคือรือคือรืออืมมาใส่กันไปต่อสามฮะอ่าสำหรับกระต่ายตัวน้อยของเรา เราก็ได้กันไปเรื่อยๆฮะ อืม อืมอู้อุ้ย พี่แกมาแล้วราชินี เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สะพรึงกันดิ ขึ้นสี่ไปดิขึ้นสี่ห้าแล้วก็ตายมาอีกขึ้นห้าไป ขึ้นห้าไปวันเนี้ยห้าหมื่นไปห้าหมื่นไปหวานเจี๊ยบแน่นอนผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอน เออ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นห้าไปเพื่อน อยู่อยู่ไกลแค่เอื้อม มันไม่ไกลเลยห้าเนี่ย พี่บอกเลย มาหนาสวยนี่ เข้มปุ๋ย เข้มปุ๋ยนี่ล่ะ เข้มปุ๋ย สุยหลุยล่ะ เออ สุยหลุยหมุยหมุยต้องโอ้โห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 เช็ดแค่เท่ระเบิดไปดี โอ้โหเกิดปุยมุยหุย <laughs> เชี่ยห้าว่ะ เชี่ยห้าว่ะ เอาจัดอะโอ้โห เดี๋ยวผม ปัดกลม ปัดกลมแล้วชิ่งแล้วจริงๆเอ้าแม่งเอ้ยไม่กลมให้กูอีกเอาเอากลมๆดีมันไม่สวยเนี่ยไอเศษหนึ่งอะเออมากลมๆเออตอดขำๆไปอืมตอดขำๆไป เชื่อไม่ผมไม่คิดว่าวันนี้ราชินีมานะ เพราะว่าผมตบไปสองสองวันนะคือหนักมาก เออ โอเค มาไหม โอเค มึงไม่มา กูเลิกไป โอเค หูสำหรับวันนี้ฮะ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันใหม่เป็นคลิปหน้า ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผม อย่าลืมกด sub กดแชร์อะไรกันว่าไป เออ ก็วันนี้ลากันไปก่อนครับ bye bye นะจ๊ะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.